สวัสดีครับแฟนๆ Autolifethailand นะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาลองขับเจ้ารถยนต์ Honda City ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นรถยนต์ Sub Compact ที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้าตัว ไมเนอร์เชนจ์ เนี่ย ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราคา หก รุ่นของ Honda City ไมเนอร์เชนจ์ ไม่มีการปรับราคาขึ้นเลยครับ คนที่ซื้อใหม่เนี่ยยิ้มยิ้มราคาไม่แพงขึ้น แต่ลูกค้าเก่าเลยร้องไห้อะได้ของใหม่ราคาเท่าเดิมด้วยนะครับ สิ่งใหม่ๆของ Honda City ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ นี่ครับ เริ่มจากไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วครับ ต้องบอกว่า Honda City ไมเนอร์เชนจ์ เนี่ยเป็นอะไรที่เขาชอบพอกับ แอล อี ดี มากนะครับ แอล อี ดี รอบคันเลยครับ รวมถึงไฟด้านในด้วยนะครับ แต่ว่าจะขับสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ภายในจะสะดวกสบายอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ตามผมไปเลยครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของเจ้า Honda City ไมเนอร์เชนจ์ แล้วนะครับ จะบอกว่าใหม่ก็คงไม่ใช่เป็นแค่การ ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ แต่งหน้าทาปากกันเข้าไป ก็บอกได้ว่าความรู้สึกเนี่ย สบายนะ ความกว้างขวางของห้องโดยสารเนี่ยมีมาให้เหลือเฟือทีเดียวนะครับ หน้าปัดต่างๆเนี่ยยังคุ้นตานะครับ ดูทันสมัยดีนะฮะ มาตรวัด มาตรวัดสามช่องเนี่ยนะครับ เป็นมาตรวัดวงกลมสามช่องเนี่ยก็ดูทันสมัยดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ควบคุมในเรื่องของ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ ที่สำคัญมีเกียร์ Paddle Shift นะครับ เกียร์ Paddle Shift ที่ พวงมาลัยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ให้สัมพันธ์กับการขับขี่ การใส่เกียร์ Paddle Shift เข้ามาเนี่ยทาง Honda ต้องการที่จะ สื่อความหมายว่า Honda City เนี่ยไม่ใช่เป็นรถที่ขับเรื่อยๆอย่างเดียว แต่ยังสามารถให้ feeling ของการขับแบบสนุกสนานได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมลองขับแล้วเนี่ยก็ สนุกพอใช้นะ การเปลี่ยนเกียร์ แต่ผมว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยนะ มีคนใช้น้อยมากนะครับ ร้อยคนจะมีคนใช้สัก ยี่สิบ คนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์แบบ manual กึ่งกึ่ง manual หน่อยนะครับ ว่าอยากขับเร็วอยากขับลากรอบ หรือว่าอะไรก็ตามก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ ถามว่าดีไหมฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนี้ดีมากนะครับ ผมชอบ เพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของความเร็วของรถยนต์การเร่งแซงเนี่ยได้ดีกว่าที่จะเข้าเกียร์ D หรือว่าเข้าโหมด S นะครับเพราะเจ้าเกียร์เนี่ยสามารถที่จะลากรอบเครื่องยนต์ได้ดุดันมากกว่านะครับ เร่งแซงได้ดีกว่า แต่ คนใช้เนี่ย ใช้งานกันต้องบอกว่าใช้งานกันไม่ค่อยคล่องตัวหรือว่าไม่ค่อยเป็นแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ซะส่วนมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมีไว้ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือเจ้าแผงคอนโซลกลางเนี่ยนะครับ ที่เป็นที่ตั้งของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิของรถยนต์เนี่ยต้องบอกว่าลงตัวนะ มันดูเรียบหรู ดูสง่ามีสกุลเลยล่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยผมชอบนะครับ เเครื่องเสียงที่เป็น ระบบสัมผัสแล้วนะฮะเราจะสามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนคลื่น แล้วก็เปลี่ยนโหมด แล้วก็มากดที่พวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนโหมดว่าจะเข้าไปใช้ ยู เอส บี หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็มา control ได้ที่ทั้งที่พวงมาลัยแล้วก็ที่หน้าปัดนะครับ แผงควบคุมอุณหภูมิเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะไฮโซ ถือว่าทันสมัยดีดีทีเดียวนะครับ มีช่องนะครับ power นะครับ ช่องเขาเรียก power outlet นะครับ ก็คือช่องเสียบบุหรี่นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ พวกสายชาร์จต่างๆได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมาใช้สายชาร์จตรง ที่วิทยุนะครับ ซึ่งระบบเชื่อมต่อของ Honda เนี่ยจะมีเชื่อมให้แบบสองแบบนะครับ ก็คือ Bluetooth ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับสายชาร์จ และอีกอันหนึ่งคือเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้เนี่ยสายสายเชื่อม เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของ Honda เลย ไม่มียี่ห้ออื่นเขามีนะครับ มี Honda เนี่ยมีสายเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมกับโทรศัพท์เคลื่อนที่เราเข้ากับเครื่องเสียงได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงครับว่าความกว้างขวางหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเขามีอะไรบ้างครับผม ด้านหลังนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ นั่ง สาม คนหรือ สอง คนเนี่ยสบายๆเหลือเฟือนะครับ มี สิ่งอำนวยความสะดวกก็ธรรมดาธรรมดาพื้นๆนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ช่องวางของเล็กน้อย แล้วก็มีที่ใส่ขวดน้ำที่ด้านข้างประตูนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ทาง Honda ให้มาก็คือว่ามีนี่ครับ power outlet ครับ นี่มาอีก สอง ช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ประจำตัวของทุกคนไปแล้วนะครับ ใช้นั่งอยู่หลังรถนี่ก็ใช้โทรศัพท์ไปแบตหมดนี่เสียบนี่เลยครับ แต่ต้องมีตัวปลั๊กที่เสียบ ที่เสียบที่เขี่ยบุหรี่ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่มันไม่ได้มาเป็น ยู เอส บี ให้นะครับ ด้านหลังนี่ก็ค่อนข้างจะ สะดวกสบายพอเพียงนะ พื้นๆไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย แต่ดูดีพอสมควรทีเดียวครับ การขับขี่ Honda City ไมเนอร์เชนจ์ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า ค่อนข้างสบายนะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัวเดิมเนี่ยยังให้การตอบให้การตอบสนองที่ดีพอสมควรใช้งานในเมืองและออกต่างจังหวัดได้เหลือเฟือเหลือเฟือ แต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบใน Honda City อย่างหนึ่งนะ คืออะไรครับนี่ครับ นี่ครับ กุญแจครับท่านผู้ชมครับ กุญแจ แม่เจ้าใหญ่ขนาดนี้ครับเกือบเท่าฝ่ามือจะใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยคือมันพกลำบากนะครับสำหรับผู้ชายอย่างเราเนี่ยเวลาใส่กางเกงกางเกงมาเนี่ยโอ้โห มันตรงกันบะหึ่มเลยนะครับผมไม่ชอบมันใหญ่ไปนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเอาไว้ใส่ในกระเป๋าแล้วก็ ตรงนี้ต้องบอกว่า Honda City ในตัวท็อปนะครับรุ่นท็อปเนี่ยเขาเป็นระบบ keyless ก็คือว่าสามารถที่จะเดินไปจับที่เปิดประตูโดยที่ไม่ต้องกดรีโมทแล้วนะครับเปิดปิดก็ control ที่ ก้านจับประตูได้เลยนะครับแต่ว่ายังไงเราก็ต้องพกติดตัวไง มันใหญ่ไปหน่อยนะอยากได้มันเล็กๆนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้หญิงคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าใส่กระเป๋าถงกระเป๋าถือไปแต่สำหรับผู้ชายนะครับมัน พกลำบากนะครับแต่ก็โอเค เขาเรียกว่า เล็กๆน้อยๆว่ากันไปนะครับในส่วนของเรามาพูดกันในเรื่องของอัตราเร่งช่วงล่างอะไรกันดูดีกว่า Honda City เนี่ยนะ เป็นรถที่มีนิสัยที่เหมาะสำหรับการขับในเมืองค่อนข้างค่อนข้างสูงเลยนะครับ นิสัยเขาเนี่ยเหมาะกับคุณผู้หญิงด้วยซ้ำนะผมว่า Honda City เนี่ยแน่นอนครับลูกค้าเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงขับง่ายพวงมาลัยเบานะครับคันเร่งเบาขับขับง่ายๆเลยในเมืองนี่ไม่ไม่เหนื่อยเลยถ้าเทียบกับ Mazda สองเนี่ยนะ Mazda สองเนี่ยขับ หนักกว่ายากกว่าแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคุณผู้หญิงเลยผมฟันธงเลยคุณผู้หญิงนักศึกษาอะไรเนี่ยเหมาะกับ Honda City นะครับขับง่าย control รถง่ายนะครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจอดรถที่จอดรถแคบๆหมุนพวงมาลัย ทีๆอะไรนะครับในที่ในพื้นที่แคบๆเนี่ยตัว Honda City ที่ตอบตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ เครื่องยนต์ตอบสนองดีนะครับ ระบบการเอ่อการขับขี่ล่ะมันมีโหมดการขับขี่ตั้ง สามโหมดแล้วกันผมพูดง่ายๆมีโหมด Econ นะครับมันจะมีปุ่มเขียวๆอยู่ด้านขวานี่นะครับเนี่ยกดเข้าไปปั๊บนะครับถ้ากดไปเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เอ่อเป็นรูปต้นไม้ใบไม้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับสีเขียวๆนั่นหมายความว่าเรากำลังเข้าสู่โหมดประหยัด นะประหยัดไม่ได้ประหยัดมากมายนะคือเรียกว่าประหยัดแบบ พอเพียงพอเพียงนะครับแอร์ไม่ได้เย็นฉ่ำมากมายอัตราเร่งจะไม่ปูดปาดนะครับเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเราเข้าโหมดเอ่อ Econ แล้วเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งเข้าไปเนี่ยรถจะยังไม่ได้กระชากออกมานะครับเขาจะ ไปออกไปแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะครับ เน้นความประหยัดไว้เป็นหลักซึ่งผมขับมาในโหมดนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร โอ้ ประหยัดอะประหยัดมาก นะครับรถขนาดนี้นี่อยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรรถติดๆด้วยนะครับที่ขับมานี่ก็ถือว่าประหยัดทีเดียวหรือถ้าเราอยากที่จะขับให้มัน สนุกกว่านั้นหน่อยสำหรับคุณผู้ชาย สำหรับโหมด Econ เนี่ยนะโหมดโหมดประหยัดเนี่ยผมจะใช้ตอนน้ำมันใกล้จะหมดเดี๋ยวผมจะกดไปสักหน่อยนึงนะครับก็ save ไปได้อีก แต่ถ้ากับขับปกติอยากจะให้มีความสนุกบ้างเราก็ปลดโหมดโหมดนี้ออก อัตราเร่งขึ้นมาขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ เขาเรียกว่ามีความตื่นเต้นในการขับมากขึ้นมาพอสมควร พวงมาลัยก็ยังอยู่ในการทรงตัวพวงมาลัยก็ยัง control รถได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พอใจกับ โหมดปกตินะครับ เกียร์ D โหมดปกติเนี่ย ยังไม่พอใจว่ายังเร่งไม่พอ ฉันยังอยากจะจี๊ดจ๊าดกว่านี้ เลื่อนตำแหน่งเกียร์ลงไปอีกหนึ่งตำแหน่งครับ เป็น S เลยครับ เสียงเครื่องยนต์ดังเข้ามาเลยนะ รอบเครื่องยนต์กว่าจะตัดในแต่ละเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยล่อเข้าไปโน่นน่ะสี่พัน ห้าพัน รอบเนี่ยถามว่า พอเพียงแล้วนะฮะปูดปาดจี๊ดจ๊าดเลยล่ะ ต้องจำว่าใช้ปูดปาดจี๊ดจ๊าด ในระดับหนึ่ง เพียงพอต่อการใช้งาน อย่างเหลือเฟือทั้งในเมืองและต่างจังหวัด แต่ไม่ได้ในความเร็วสูงจัดๆนะครับ ไม่ได้ในความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้ว แล้วอยากจะเร่งแซงต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ แต่ถ้าความเร็ว แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ไม่มีปัญหา ในการใช้งาน นะครับ เครื่องยนต์ผมถือว่าผ่านเหลือเฟือสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปคิดมากว่าดีไม่ดี ไม่ต้องไปคิดมากว่าโอ๊ยแรงไม่พอ เขาแรงพออยู่แล้วครับสำหรับการใช้งานที่เป็นฟังก์ชันสำหรับรถ Sub Compact ที่เน้นการใช้งานในเมืองและเดินทางต่างจังหวัด มีคนถามว่าการทรงตัวของรถตัวนี้ เจ้า Minor Change เนี่ย City Minor Change เนี่ยมีการปรับปรุงการทรงตัวในความเร็วสูงๆมากขึ้นหรือเปล่า ผมบอกว่า ยังเหมือนเดิมนะครับ เขาก็ยังออก เบาๆหน่อย นะถ้าความเร็วสูงๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อัพขึ้นไปเนี่ย คงช่วงล่างก็จะเบาเบาหน่อยนะ ก็เป็นธรรมดาของรถ Sub Compact ไม่ได้ แน่นหนึบแน่นอะไรมากมาย เพราะถ้าหนึบแน่นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ มันจะถูกแทนที่ด้วยความแข็งกระด้างของช่วงล่าง คุณจะขับไม่สบายละ รถคันนี้เขาเน้นขับสบายนะครับ เนี่ยผ่าน โอ้โหทางขรุขระอย่างนี้ครับ ยังไปนุ่มๆเลยนะครับ นุ่มๆเนียนๆ นั่งสบายนะครับขับง่ายๆ ใช้งานในเมืองดูนั่งแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับคันนี้เหลือเฟือรถติดๆในเมืองไม่รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรมากมายหรอก ผมว่าการขับขี่ของ Honda City ไมเนอร์เชนจ์ ตัวนี้นี่ พอเพียงต่อการใช้งานละ ไม่ ไม่แรงมากมายนัก แต่เหลือเฟือกับการใช้งานตัวนี้ต้องเน้นในเรื่องของความประหยัดเป็นหลักละราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน สำหรับรุ่นท็อปนะ รุ่นล่างนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปอีก หก รุ่น จนมาบรรจบที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็แล้วแต่ครับไปเลือกในฟังก์ชันที่คุณชอบนะว่า ว่าชอบแบบไหนว่าต้องการฟังก์ชันอะไรตอบสนองความต้องการของตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวท็อปเนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน กล้องถอยหลังนะกล้องมองหลัง ที่ค่อนข้างจะ ดีทีเดียวนะครับ ปรับระดับปรับมุมมองได้ถึงสามมุมด้วยกันนะครับ มุมแคบมุมกว้างนะครับ ได้ถึงสามมุมด้วยกันก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ครับผมและนี่คือการทดลองขับนะครับ Honda City ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยยังเป็นรถที่เหมาะต่อการใช้งานในเมืองเป็นรถ City Car Sub Compact ที่ ขับดีนะ ขับดีประหยัดน้ำมันใช้น้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้อีกด้วยนะครับ ลิตรหนึ่งไม่กี่บาท อัตราการสิ้นเปลืองก็เพิ่มขึ้นไปอีกนิดหน่อยประมาณ สิบ สิบ กิโลเมตรต่อ ลิตรเท่านั้นเองนะครับ คุ้มค่าน่าใช้หรือเปล่าสำหรับส่วนตัวผมแล้วผมมองว่า ไมเนอร์เชนจ์ มาแล้วราคาไม่ขึ้น น่าใช้แน่นอนครับ แต่รูปทรงเขายังเหมือนเดิมอยู่นะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบรูปโฉมแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าอยากจะเปลี่ยนรูปโฉมไปเป็นแบบอื่นนะครับ แต่อย่างนี้เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องครับ ราคามือสองไม่ตก น่าสนใจครับ Honda City ไมเนอร์เชนจ์ ครับ รายละเอียดทั้งหมดติดตามได้ในเว็บไซต์ autolifethailand ดอท คอม ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ